สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำนะครับพัตเตอร์ สตูดิโอ สไตล์นะครับรุ่นใหม่จาก Scotty Cameron นะครับในรุ่นนี้เนี่ย จะเป็นรุ่นที่ นำทรงที่มีความคลาสสิกนะครับของ Scotty นะครับมาใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แล้วก็เหมาะกับเกมกอล์ฟในปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีหลักที่ Scotty นำมาใช้ในตัวนี้ feedback ก็จะมาจากความต้องการของผู้เล่นในทัวร์แล้วก็นำมาปรับแต่งให้ ดีที่สุดนะครับก่อนวางตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเทคโนโลยีใหม่คร่าวๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจุดเด่นหลักเลยเนี่ยคือตัวหน้าพัตเตอร์นะครับ จะเป็นตัววัสดุพิเศษที่เราเรียกว่า Studio Carbon Steel นะครับเป็นวัสดุแต่ก่อนเนี่ยมันมีพัตเตอร์ของ Scotty หลายๆรุ่นในรุ่นอดีตเนี่ยที่ได้แชมป์มากมายใช้วัสดุเป็น carbon steel แบบนี้นะครับแต่ว่าปัญหาของมันเนี่ยจะเกิดสนิมได้ง่ายนะครับในตัวใหม่เนี่ยเรามีวิธี ทำสีนะครับแล้วก็เคลือบผิวที่ทำให้มันไม่เป็นสนิมนะครับก็เลยออกมาเป็นหน้าไม้ตัวนี้ จุดเด่นของมันนี่คือความนุ่มที่มันเหนือกว่านะครับหลายท่านที่เป็นแฟนพัตเตอร์ที่ทัวร์ใช้เนี่ยจะมีวัสดุที่เราเรียกว่าเยอรมันสแตนเลสซึ่งราคาสูงแล้วว่าให้ความนุ่มสูงนะครับตัวนี้จะนุ่มกว่าเยอรมันสแตนเลสอีกนะครับคนที่ชอบ feeling นุ่มๆในการพัตเนี่ยก็จะเหมาะกับหน้าพัตเตอร์นี้นะครับนอกจากวัสดุแล้วเนี่ย เรายังมีการทำกลึงหน้าไม้นะครับถ้าดูชัดๆเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆรอยโซ่นะครับเราเรียกว่า chain ring นะครับตัวนี้การกลึงตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความนุ่มเข้าไปอีกนะครับทำให้พัตเตอร์ตัวนี้ให้ความนุ่มแล้วก็ความรู้สึกตอบสนองที่ดีมากๆครับจริงๆตัวนี้มันมีวางตลาดทั้งหมดนะครับสิบสองรูปทรงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำคร่าวๆประมาณห้ารูปทรงเด่นๆที่เป็นตัวไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับทรงแรกนะครับ หลายท่านคงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับคือตัวรุ่นที่เราเรียกว่า Newport นะครับก็จะเป็น base รูปทรงคลาสสิกนะครับด้านหลังโค้งมนนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟที่มีมีสไตล์พัตค่อนข้างโค้งโค้งปานกลางนะครับหรือใช้ feeling ในการพัตนะครับตัวนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่ราบเรียบตลอดการพัตนะครับ ตัวถัดไปนะครับ Newport ทู นะครับถ้าดูรูปทรงจากด้านบนคร่าวๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ Newport นะครับจุดที่แตกต่างคือส่วนหลังนะครับส่วนหลังของ Newport ทู จะเป็นเหลี่ยม ส่วน Newport จะเป็น โค้งมนนะครับ การทำงานคล้ายๆกันนะครับจะเหมาะกับนักกอล์ฟที่มีแนวพัตค่อนข้างโค้งแบบปานกลางนะครับ ส่วนรูปทรงเนี่ยก็แล้วแต่ความชื่นชอบของนักกอล์ฟแต่บางคนบางคนชอบทรงเหลี่ยมๆในการเล็งบางคนชอบความโค้งมนอันนี้เป็น option ที่เรามีให้เลือกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น Newport ทู Plus นะครับ Newport ทู Plus เนี่ย ถ้าดูเผินๆจะคล้ายๆ Newport ทู นะครับแต่ว่ามีส่วนหลังที่ยาวกว่านะครับตัวนี้ก็จะให้ช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มการเล็งสำหรับนักกอล์ฟบางคนเพราะว่าเส้นเล็งก็จะยาวขึ้นนะครับแต่ว่าการ balance เนี่ยสมดุลเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆประมาณ overhang มาสี่สิบห้าองศาคล้ายๆกับ Newport แล้วก็ Newport ทู นะครับก็เหมาะกับนักกอล์ฟที่มีแนวพัตโค้งปานกลางเช่นเดียวกันนะครับ ตัวถัดไปนะครับคือเป็นตัวที่เราอ่าจริงๆทรงเนี้ยมันมีวางตลาดในอดีตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้วางตลาดนานมากแล้วเรากลับมาวางตลาดใหม่ชื่อว่ารุ่นแคตาลีนานะครับตัวเนี้ยจุดเด่นของมันคือ จะเป็นทรงที่คล้ายๆนิวพอร์ตนะครับแต่มีความยาวด้านหลังที่ยาวกว่าแล้วก็ก้านนะครับ ก้านแบบ เสียบตรงไปที่หัวเลยแล้วให้สมดุลแบบเกือบ face balance นะครับก็จะเป็นพัตเตอร์ทรง blade ที่เหมาะที่สำหรับคนที่พัตแนวค่อนข้างตรงนะครับพัตโค้งไม่ค่อยเยอะนะครับตัวนี้ก็จะช่วยชดเชยพลาดสูงด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับกอล์ฟที่ชอบทรง blade แต่ แนวการพัตเนี่ยอยากได้พัตเตอร์ที่คล้ายๆอ่า stroke แล้วคล้ายๆ mallet นะครับก็เหมาะตัวนี้ แล้วตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ Square Back สอง นะครับตัวเนี้ย คอจะคล้ายๆเหมือน Newport หรือ Newport ทู นะครับแต่ว่าสมดุลเนี่ยจะเกือบเกือบ face balance มากขึ้นนะครับก็เหมาะคนที่แนวพัตค่อนข้างตรงขึ้นนะครับรวมถึงตัวเนี้ยมีการ ใช้วัสดุสองชิ้นที่ส่วนหลังนะครับส่วนหนึ่งเป็นอลูมิเนียมส่วนเป็นสแตนเลสเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันจะกระจายอยู่ด้านหลังมากขึ้น ช่วยเพิ่มค่าเอวใหม่ทำให้พัตเตอร์เนี่ย square ได้ง่ายแล้วก็มีความเสถียรสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟที่ชอบจดแล้วคล้ายๆทรง blade แต่ชดเชยความพลาดสูงขึ้นนะครับก็จะเหมาะกับรุ่นนี้ครับผม สุดท้ายนะครับจริงๆแล้วพัตเตอร์ Studio Style รุ่นใหม่เนี่ยเรามีทั้งหมด สิบสอง รูปทรงนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา titleist dot in dot th หรือว่า เว็บ scotty cameron dot com นะครับแล้วถ้าท่านอยากทดลองมากขึ้นนะครับอยากทดลองทุกรูปทรงอยากทดลองว่าความยาวไหนเหมาะกับคุณนะครับทรงไหนคอแบบไหนเหมาะที่สุดเนี่ยสามารถไปทดลองได้ที่ Titleist Fitting Center ของเรานะครับที่ธนาซิตี้ครับผม อยากข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหรือจะสอบจองเวลาเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไททลิสไทยแลนด์ ครับ